ปัจจุบันบริเวณแนวชายแดนไทยยังคงมีการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายของกลุ่มบุคคลต่างด้าวอย่างต่อเนื่อง โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจเข้มและตรวจจับอย่างเข้มข้น เพื่อป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า รวมทั้งเป็นการเฝ้าระวังปัญหาด้านความมั่นคงและปัญหาอาชญากรรมอื่นๆ อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว สาม สัญชาติ กัมพูชา ลาว และเมียนมา เพื่อสนับสนุนควบคุมและเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับนายจ้างและสถานประกอบการที่ได้ดำเนินการขึ้นทะเบียน และขอรับใบอนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว ตามมติคณะรัฐมนตรี เร่งดำเนินการซื้อประกันสุขภาพของสาธารณสุข หรือประกันภัย สี่ เดือน สำหรับกิจการที่อยู่ในระบบประกันสังคม ให้ดำเนินการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนกับสำนักงานประกันสังคม ทั้งนี้ต้องตรวจสุขภาพ หก โรค และจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตรวจลงตราวีซ่าภายใน หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มิฉะนั้นการอนุญาตให้ทำงานและการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรจะสิ้นสุด
สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำพูนนะคะ มีนโยบายเกี่ยวกับการจัดระบบการทำงานของคนต่างด้าวนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีมีมติผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยที่ไม่มีเอกสารประจำตัวหรือใบอนุญาตทำงานนะคะ สามารถขึ้นทะเบียนได้ ส่วนนายจ้างสถานประกอบการที่มีแรงงานต่างด้าวที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายตอนนี้เราก็ต้องมีการผลักดันหรือส่งกลับนะคะถ้าหากเจ้าหน้าที่ไปตรวจพบก็จะมีความผิดนะคะนายจ้างสถานประกอบการก็จะมีความผิดตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทนะคะ มีโทษจำคุกด้วยนะคะ แล้วก็เราจะมีโทษเป็นรายหัวของต่างด้าวนะคะ ตัวต่างด้าวเองก็จะมีความผิดด้วยค่ะ ค่ะ ในความห่วงใยของสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำพูนค่ะ นายจ้างสถานประกอบการสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ห้า สอง ห้า ห้า สี่ สาม ถึง สี่ นะคะ หรือจะติดต่อผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆของสำนักงานก็ได้ค่ะ สำนักงานยินดีที่จะให้บริการทุกท่านค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ